สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำวิปปิ้งครีมแบบปลอมกันนะคะ งั้นจะเป็นไง เราไปชมกันเลยนะคะ งั้นชมอันดับแรกก็คืออุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ก็จะมีถ้วยเปล่านะคะ ถ้วยเปล่ากับช้อน แล้วก็ แป้งนะคะ แป้ง แล้วก็น้ำถ่ายด้วยกันเลยละกัน งั้นขอตั้งกล้องนะคะ โอเค อันดับแรกก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเป็นช้อนอะไรก็ได้นะคะ จะช้อนใหญ่ช้อนอะไร ใส่น้ำ2ช้อน นะคะ เอ้ยสามช้อนนะคะ ใส่น้ำ3ช้อน นี่กี่ช้อนแล้วอ่ะ3ช้อน โอเคนะ 5แล้วกัน ก็จะดูจากลักษณะแป้งหน่อยนะคะว่าแป้งหนาแค่ไหนบางแค่ไหนนะคะ แล้วก็ใส่แป้ง ห้ามเยอะนะ อู้ควันออก ควันออก ใส่แป้งประมาณนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็คนๆมาเลย คนๆ แป้งกับน้ำจะไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ก็พยายามตีหน่อยนะคะ หลังจากที่โมคนเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าแป้งจะเป็นน้ำมาก เราจะไม่เหนอะหนะนะคะ ก็ เราอยากได้แป้งประมาณไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบเลย แต่ของสำหรับโมเนี่ย จะ ให้แป้งแบบ หนืดๆอะแต่ไม่ต้องหนืดมากนะ ถ้าเกิดรู้สึกว่าหนืดมากเนี่ย โอเค คือเราจะมีทางแก้ได้หลายทางนะคะ สมมุติว่ามันหนืดไปก็ใส่น้ำ สมมุติว่ามันเหลวไปก็ใส่แป้ง ใคร มีสีผสมอาหารนี่ดีมากเลยนะ จะแบบสีสันมากอะ ไม่ต้องใช้สีผสมอาหารเลยก็ได้อะพวกที่แบบออกฤทธิ์อะไรง่ายอะไรอย่างเงี้ย พวก ปากกาเมจิกอย่างเงี้ย อุ้ย พวกปากกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยสีอย่างเงี้ยแต้มๆไปที่ช้อนก็น่าจะโอเคนะ งั้นเดี๋ยวเมย์ขอคนก่อน เอ๊ะ งั้นเดี๋ยวโม หลังจากที่โมคนไปเสร็จแล้วก็ได้สภาพแบบ ก็อื่นๆน่ารักดีนะ งั้น นี่ปากกาเมจิก นี่นะคะ นี่ด้านนี้ โมจะมาเขียน เอ้ย เออใช่ โมจะมาเขียนตรงที่ ขอก่อนนะ โมจะมาเขียนนี้ ปากกาที่ไม่ใช้นะ ถ้าเกิดใครใช้ ถ้าเกิดพ่อแม่ใช้อยู่นี่อย่าไปเอามาเลยนะ เดี๋ยวจะถูกตีนะจ๊ะ โมเตือนไว้ก่อน อ่ะ งั้นเดี๋ยว อ่ะ เมื่อกี้ โมแอบเติมแป้งไปสักนิดนึงนะคะ แนะนำนะคะ ขอใช้ให้เป็นสีเข้มๆโมแนะนำเลยนะคะ ขอให้เป็นสีเข้มๆนะคะ ถ้าเกิดใครสีอ่อนไปเนี่ยก็ จะไม่ค่อยมองเห็นนะคะ นี่ก็เริ่มหนืดๆหนืดๆทำไมไปอยู่ข้างบนบ้างสิลูก นี่ นี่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  งั้นสำหรับวันนี้ โม สำหรับวันนี้โมก็จบแต่เพียงไปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โชคดีนะคะ อ่ะ โมขอฝากนิดนึง ช่วยกด subscribe นะคะ ให้โมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปของโมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย